สวัสดีค่ะทุกคนกามิคานะคะ กับลองของ Plants vs Zombies 2 ค่ะ คราวนี้นะคะปุ๊กได้จัดการสร้างเลเวลมาเลเวลหนึ่งเลยเพื่อที่จะลองของกัน ก่อนอื่นเนี่ยวันนี้นะคะจะเป็นการประชันระหว่าง plant ต่างๆนะคะ ซึ่ง plant เนี่ยเราจะประชันกันทีละ 2 ตัว วันนี้ขอเป็นประชันเกี่ยวกับ Pea Shooter ก่อนละกันตระกูล Pea นะคะ ซึ่งโอเค เดี๋ยวมาดู damage เอา damage ที่เท่ากันก่อน เอา 2 ตัวนี้ก่อนดีกว่า Spirit Pea ตัวนี้ปะทะกับ Pea Pot โอเค 2 ตัวนี้นะคะ มาดูกันว่าใครจะชนะ แต่ว่า challenge ที่ปุ๊กสร้างวันนี้นะคะ มันไม่ใช่หมู่หมู่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องจัดการตัว camel เนี่ย ตัวอูฐเนี่ย ตัวถืออูฐให้หมดนะคะ โดยที่ต้องทำลาย gravestone ให้หมดด้วย เรามาดูกันนะคะว่าใครจะทำลาย gravestone หมดก่อน แล้วก็จัดการซอมบี้ก่อนนะคะเมื่อกี้มีตัวอะไรนะ ตัวนี้ใช่ปะอันนี้จะบอกก่อนเลยนะว่าเลเวลเต็ม max เลยนะคะทุกคน M200 เนี่ยบอกเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ ตัวนี้นะ 2 ตัวนี้ปะทะกันนะ อ่ะ มาดูกัน เริ่มต้นด้วย gravestone นะคะ มาดูสิ damage เท่ากันเนาะ เฮ้ย แต่รู้สึกว่าตัวล่างจะเร็วกว่านิดนึง เฮ้ย คิดว่าน่าจะพอๆกันเนาะ น่าจะสู้กันได้ แต่ว่าข้างล่างเร็วกว่านิดนึงอะทุกคน เออจริงด้วย เราจะนับที่ gravestone ด้วยว่า gravestone ใครหมดก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มันนับไม่ได้ทุกคน <laughs> มันต้องนับที่ซอมบี้ แต่ความจริงก็คือตัวนี้นะคะชนะตัวนี้นิดนึงนะคะ ดูจาก damage ของ gravestone เนี่ยทุกคน โอเค งั้นเราจะเอาตัวนี้ไปเจอกับPea Repeater ดีไหม ความจริงดูจาก gravestone ก็รู้แล้วเนาะ <laughs> ว่าใครจะชนะ เพราะว่าตัวข้างบนนะคะ Pea Repeater เนี่ย มันยิงเร็วกว่า เอางี้ไหมเราลองใส่ Pea Pot 2หัวไหมเดี๋ยวรอบหน้าใส่ Pea Pot 2หัว เออ เพราะว่าอันนี้ดูท่าทางPea Pot แพ้ Repeater นะคะ แพ้แบบราบคาบเลยทุกคน ราบคาบเลย ดูสิ <laughs> Pea Pot 2หัวกับ Repeater ค่ะ เฮ้ย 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 สูๆกันอยู่ สูๆอะไรล่ะ สูสีกันอยู่ เฮ้ย สูสี รู้สึกว่า Pea Pot จะนำด้วยนะ เฮ้ย 2 ตัวก็สู้ได้แล้วเหรอ โอเคเก็บตังค์ ตอนแรกกะว่าจะเล่นให้ถึง4 pot เลยนะใส่4หัว4หัว5หัว สรุป Peapod ชนะทุกคน Peapod ชนะ เพราะถือว่าเป็น plant ตัวเดียวนะคะเพียงแต่ว่าเราจะใส่กี่หัวก็ได้ใส่หัวเดียวถือว่าอ่อนให้2หัวไม่อ่อนแล้วนะงั้นในตระกูล plant Peapod ก็เก่งสุดละสิตอนเนี้ย Peapod 1หัวนะคะเจอ Primal Pea Shooter อ่ะมาดูกัน
The zombies are coming.
อย่างว่านะทุกคนยังไง Peapod ก็น่าจะชนะเพราะว่าตัว Primal Pea Shooter เนี่ยมัน skill มันคือผลักซึ่งพอมันผลักเนี่ยมันทำให้การยิงของมันเนี่ยช้าลงนะคะ ดังนั้นดูจาก gravestone เนี่ยก็รู้ได้เลยว่าใครชนะ เอาล่ะสรุป Peapod ชนะนะคะ Pea Shooter ยังจัดการซอมบี้ไม่หมดเลยทุกคนPrimal Pea Shooter ยังจัดการไม่หมดเลย Peapod ปะทะ Shadow Pea Shooter อ่ะมาดูกันเราต้องเอาสายเอามูลไปด้วยใช่ปะอ่ะได้ความจริง Shadow รู้สึกว่า damage มันจะสูงกว่านะเฮ้ย <laughs> เฮ้ย Shadow อาจจะชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมมัน Camel มันไม่โผล่หัวออกมาเลยอะ หรือว่ามันตายตั้งแต่ยังไม่ออกมาทุกคน เฮ้ย มันจะโหดไปแล้วนะ จริงปะเนี่ย ของจริงปะเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันโหดเพราะว่าใส่ Shadow ป่ะ ถ้าใส่ Shadow อ่ะลองไม่ใส่ Shadow ดูอ่ะเมื่อกี้ตกใจทุกคนตกใจ ซอมบี้ไม่โผล่เลยอ่ะเลนเนี้ย Shadow อ่ะลองใหม่ อ๋อถ้าไม่ใส่ Shadow มันก็ยิงทีละอันอยู่หรอก ไม่ใส่ Shadow น่าจะสู้ Peapod ไม่ได้ทุกคน ดูจากการโจมตี สรุปแบบเนี้ยจะให้ใครชนะวะเนี่ย คือต้องให้ Peapod ชนะป่ะเพราะตัวนี้ถ้าไม่มีมูลก็แบบว่าไม่มีมูลก็ทำอะไรไม่ได้ดูดิ ไม่มีมูลก็ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นก็ต้องให้ Peapod นะคะเพราะตัวนี้เนี่ยมันไม่ชนะด้วยตัวเอง Peapod 1หัว ปะทะ กู Pea Shooter อ่ะมาดูกันนะคะว่าสองตัวนี้ใครจะชนะตัวนี้มันไม่ใช่ Shadow ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่แหละ เอ้ยเหมือนกูพีเนี่ยมันจะยิงเร็วกว่าแต่ damage มันน้อยกว่า โอ้ยอย่างนี้ Peapod ชนะแน่ๆเลยดูจาก gravestone นะคะ เฮ้ยแต่พิษมันก็แรงอยู่ พิษมันก็แรงอยู่ โอเค พีพอร์ตชนะแล้วทุกคน พีพอร์ตปะทะสลิงพี สลิงพีนี่มันแบบว่ามันโจมตีข้างบนไง มันน่าจะแบบว่าฆ่าซอมบี้ได้ก่อน ใช่ไหม เน้นว่าใครฆ่าซอมบี้หมดก่อน ตุ้ม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว มันไปช่วยฆ่าข้างล่างด้วย โอ้โห <laughs> อย่างนี้ก็รู้เลยว่าสลิงพีชนะพีพอร์ตดูดิ ตายหมดแล้ว <laughs> สลิงพีฆ่าให้พีพอร์ตด้วย สลิงพีชนะ เย้ ในที่สุดก็เจอ ผู้ชนะ Fire Peashooter ยังไม่เจอพีพอร์ตเลย หรือมันต้องเจอสลิงพี น่าจะสู้สลิงพีไม่ได้นะคะ เพราะสลิงพีมันสายโยน ยังไม่ได้ลองไอ้สองตัวนี้เลยนะคะ พีพอร์ตกับ Fire Peashooter ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว รอบนี้ Fire Peashooter น่าจะชนะ 100% เดี๋ยวรอบหน้าพีพอร์ตต้องเพิ่มแล้วนะ ต้องเพิ่มหัวแล้วนะ โอเค Fire Peashooter หมดแล้ว พีพอร์ตยังไม่เสร็จเลย อ่ะ เพิ่มหัวให้พีพอร์ตหน่อย หุยเราก็เร็วกว่า Fire เร็วกว่า ดูแค่นี้ก็รู้ว่าสู้ไม่ได้นะคะ Fire น่าจะชนะ ใส่ไป3เลยปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ใส่3แล้วนะ เฮ้ย ใครหมดก่อนวะเนี่ย ใครหมดก่อนเนี่ย คือ3หัวถึงจะชนะ Fire ได้ ความเจ็บแสดงว่าตัวนี้นี่โหดมากเลยนะ ฉันมีหรือยัง ของแท้ฉันมีหรือยัง <laughs> น่าสนใจละ น่าสนใจละ เอ้ย ยังไม่ได้ลองตัวนี้เลยอะ Electric Pea Shooter เพอ Electric ชนะ เพราะว่า Electric มันยิงทะลุใช่ปะ นี่ไง นี่ไง ยิงทะลุเลย ทะลุแบบนี้เนี่ย Electric นี่น่าจะเจอกับไอตัว Shadow นะเนี่ยทุกคน เอาชนะแล้วเหรอ <laughs> พีพอตเธอนี่อ่อนดอยจริงๆ อะไรของเธอเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาล่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ Electric Pea Shooter นะคะปะทะกับ Shadow Pea Shooter ที่เอา Moon ไปด้วยนะ เห็นมันยิงทะลุได้เหมือนกัน ปึ๊บ เดี๋ยวกันนะ อ่ะ มา 2 ตัวนี้นะคะ ยิงทะลุเหมือนกัน เรามาดูกันนะคะว่า 2 ตัวนี้เนี่ย ใครเจ๋งกว่า มา เก็บสโตนโผล่มา เอ้า เราไปช่วยอ่ะ เราไปช่วยข้างบนทำไม ข้างบนเขาก็โหดอยู่แล้วอ่ะ จะไปช็อตข้างบนทำไม โอเค ขาดเลยทุกคน Shadow กินขาดเลย แต่ว่าฉันไม่เห็นหัวซอมบี้มาสักตัว <laughs> มันตายตั้งแต่หัวยังไม่โผล่นะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในการลองของระหว่าง Pea Shooter นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ใครเก่งกว่าใคร ตอนนี้ก็ฉันก็ยังไม่รู้ว่าใครเก่งกว่าใคร มันสูสีอยู่นะ หลายตัวนะ อ่ะ รอบหน้านะคะ เราจะลองของในแบบไหน มาดูกันค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย